สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่วงบุกครัวสนับสนุนโดยเทพผดุงหัวมะพร้าวครับ
เด็กหญิงเมย์ค่ะ
ผมเด็กชายกะทิครับ
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรนะ
อะไรจำไม่ได้อะ
เอ่อ แกงคั่วผักบุ้ง
อ๋อ
ใช่ปะเออใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะ ขอบคุณสถานที่ค่ะสำหรับแกนวิวเฮาส์ค่ะ สุขุมวิทยี่สิบสี่ มีที่วิ่งเล่นกว้างมาก ตอนนี้พี่ต่ายกำลังเต้นอยู่ เต้นทุกเทปอะตอนเนี้ย เออ ฝึกเต้นอยู่
ที่มันเยอะก็เต้นไปเรื่อยนะครับ
เออเต้นไปเรื่อย นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ป้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่ต่ายกำลังฝึกเต้นไปถึงไหนละไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวบอล
อะไร
วันนี้เราทำอะไรครับ
เงียบ
ผัดผักบุ้งป่ะครับ
ดูบอลเอื่อยๆ
บอลพี่สัญญาพี่พูดจริง
สามสองสามอาทิตย์แล้วนะ
พี่สัญญาบอล
เราสองคนทำอะไรผิด
พี่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้บอลมีความสุขหาผู้หญิงมาให้บอลให้ได้ พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ
เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว
acting เก่งไง
เยอะเยอะไป เยอะไป
ดราม่าเก่งดราม่าเก่งจ้าวันนี้เราทำแกง
แกงคั่วผักบุ้งอ่ะลืม ลืม
ถูกถูกลืม แกงคั่วผักบุ้งกับหมูสามชั้น หมูสามชั้นเลือกดีๆนะอย่าเอามันเยอะ เพราะว่ามันจะเลี่ยนเกินไป แล้วเราก็จะมีพริกแกงแม่พลอย
อ้วนด้วย กะทิ
ทิชาวเกาะ เหลือจากคราวที่แล้ว
เฮ้ย
กินได้ บ้านมันแช่ตู้เย็นได้
อ๋อ
น้ำมะขามเปียก น้ำเปล่า ซึ่งเป็นน้ำประปา รัฐบาลบอกกินได้
อ่า
น้ำตาลทรายนะจ๊ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บที่ชาวเกาะลงไป
ออน
แมบแมบใส่เข้าไปประมาณนี้แหละ
ประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ ดูเอา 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 เนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย บอก บอกไม่เป็นน่ะ ปริมาณน่ะ
กะเอา
เออ ก็กะกะเอาไปอ่ะ แล้วก็ต้องรอให้กะทิมันเดือดแป๊บหนึ่งนะ
เกิดนิดนึง
นิดเดียวนะ เดือดนิดเดียว ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ นิดเดียว อ่ะ มันเดือดแล้วอ่ะ
ทำอะไรต่อ
เราก็ใส่พริกแกงลงไป
พริกแกง
เอาเผ็ดหน่อยไหม
อันนี้คือพริกแกงเผ็ดใช่ป่ะคะ
พริกแกงเผ็ดสิ พริกแกงไม่เผ็ดมันจะเป็นพริกแกงเหรอ
ไม่ใช่มันมีพริกแกงหลายอย่างไง มีพริกแกงแดงอะไรอย่างเงี้ย มีพริกแกงธรรมดา
พริกแกงไม่เผ็ดมันจะเรียกพริกแกงได้ยังไง ใส่อะไรวะลืม อ๋อ เอาหมูสามชั้น มีก็ใส่มันไปเลยอะ จริงไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
แต่คนคนกองเราเยอะมากไงตอนนี้
เก็บไว้ เออเสียดายวะ
รายการนี้ใช้คนเยอะ
เยอะ
เยอะ
ถ้าเกิดมันเริ่มแห้งอย่างนี้นะคะ ให้ใส่
กะทิเพิ่ม
ค่อยๆทยอยใส่กะทิลงไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันไหม้
อืม
ใส่ไปทีละนิดแล้วก็คนไปแล้วพอมันเริ่มสุกครับ เราใส่น้ำเปล่าลงไปเลย นิดหน่อย ยังไม่ต้องเยอะมาก แวบ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็อันนี้ ความถือไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันระวัง
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ถ้ามันแห้งได้ไหม ถ้ามันแห้งเราเอาไปตากแดด
โอ้ย
ใส่ไปสักช้อนหนึ่งก็ก่อนก็ได้ อ่ะแล้วก็พอมันเดือดนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย เสร็จแล้วจ้ะ กับแกงคั่วผักบุ้งกับหมูสามชั้น
มันสุกแล้วเหรอครับ
สุกแล้ว อย่างอันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปกินกันจ้า
เย้ ก็เวลากินอีกแล้วสินะ
คะแนน
เมนูอะไรคะ
อยากได้มากเลยเขาเรียกว่าแกงผักบุ้งหมูสามชั้นค่ะ อาจจะเป็นแกงโบราณนิดนึง
อือหือ
ซึ่งคนโบราณทำเมนูวันนี้ทำง่ายๆค่ะ อย่าลืมเอาไปทำทานที่บ้าน วันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วย
เฮ้แกนวิวเฮาส์ค่ะสุขุมวิทยี่สิบสี่แล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณเทพดุงหัวมะพร้าวด้วยค่ะ สัปดาห์นี้ลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าติดตามดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรเนาะ
เทปหน้า
แล้วพบกันใหม่ครับในช่วงบุกครัวครับ ครัวต่อไปเป็นบ้านคุณครับ
ยูฮู
We drop it on the floor. We drop it, we drop it. Get down on the floor. Drink up till you can't think anymore. Get low, get loose, get down on the floor. I ain't gonna change, I'm not just a stupid boy. I do everything I want to. Last night was something I wish I knew. You hate all the games that I put you through. I ain't gonna change, no, I ain't gonna change.
Yo, I'm a smart dude. I'm trying to get my learn on. You got your girls and they're on fire. Let's go get.
เป็นเป็นคนทำอะไรเองอีกแล้ว คนอื่นคนอื่นติดเขาก็เขาก็ไม่เข้าใจไงว่าคุณชายท่านจะเอามุมไหน ติดเองว่าจะได้อีกอารมณ์นะครับ
You hate all the games that I put you through. I ain't gonna change, no, I ain't gonna change. Yo, I'm a smart dude. I'm trying to get my learn on. You got your girls and they're on fire. Let's go get our burn on. I love the way I'm feeling, single, searching for the evening. You can spend the night if you don't plan on us both sleeping.
มุมเนี้ยไม่ค่อยมีใครใช้ เพราะว่ามันเสี่ยงกับกล้องหลุดออกไปหรือความเสียหายของตัวกล้องเวลาหลุดนะครับ แต่คือ grip ของ GoPro เนี่ย คือเราโยกกันให้ตายมันก็ไม่หลุดอ่ะจริง ๆ แล้วมุมนี้เดี๋ยวไปดูนะ ผมว่ามุมนี้น่าสนใจ คือมันจะเห็นพื้นที่วิ่งเข้ามาหาตัว มันก็จะสนุก เดี๋ยวดูอีกที
Na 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 na. Na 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 na. Un, deux, trois. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi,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  avec moi.
ดูดูเฮียบอลวันนี้เหนื่อย ปั่นจักรยานเหนื่อย
เห็นปั่นจักรยานมา
ตั้งแต่คือบูธตอนนี้มันอยู่ตรงทางเข้าด้านหน้านะครับ
ครับ
ใช่
แล้วก็น้องพิตตี้อยู่ตรงจุดปล่อยตัวใช่ไหม
ตรงพิษ
ไปตัวใช่ครับ
จุดไปตัว
โอ้โหไกลไกล
ไกลมาก
<laughs>
นะ วันนี้เฮียบอลออกบูธของกับอะไรครับเออ dealer เป็นอะไรครับ
กับ กับกับ กับ partner ที่ ที่ร้าน เอส อาร์ เค นะครับ ครับผม
อืม
อืม
ก็คือกิจกรรมแบบนี้เนี่ย เวลาเรามีกิจกรรมเราก็จะดีลกับทางเอ่อ partner
partner ในพื้นที่เราใช่ครับ
อ๋
เพื่อ
อ๋อ
อ
ช่วยกระตุ้นยอดขายแล้วก็สร้างสร้างความสร้าง demand ในตลาด
อืม
เพราะเราทำมากกว่าแค่หน้าที่แค่เอาแม็กเข้าไปร้านลูกค้า
ค่ะ
อืม
เราทำหน้าที่โปรโมทแล้วก็ให้ end user รู้ว่าการเปลี่ยนแม็กเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยมีเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่
อืม
นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของล้อเบาขึ้นนะครับหน้ายางใหญ่ขึ้นเกาะถนนได้มากขึ้นระยะเบรกสั้นลงอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
อืมเพราะที่ผ่านๆมาเราเจอเฮียบอลจะเจอบูธใหญ่ๆ
อืม
ในงาน Motor Expo Motor Show
ครับ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
เวลาเป็นบูธย่อยๆแบบนี้ครับ แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างไหม ก็เรื่องของจำนวนล้อแม็กในการให้มาผู้บริโภคมาเลือกมันคงหลากหลายน้อยน้อยกว่าปกติแต่ก็
อือหือ
ก็เราคัดตัวไฮไลท์ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่
อืม
อืม
สำคัญคือโปรโมชั่นก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่ครับ
ค่ะ มีเหมือนเดิม
ฮะ เหมือนเดิม
ครับทุก ก็ก็ยังมีเรื่อยๆกับ partner เราเพราะเรามีอีเวนต์ประมาณเฉลี่ยเดือนประมาณ เจ็ดถึงสิบ ครั้งต่อเดือน
โอ้โห
คือใครเป็น partner ของเฮียไปเนี่ยก็จะมีบูธไปช่วยกระตุ้นยอดขายด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ก็นี่จัดอยู่ก็มีที่ขอนแก่นฮะ
อืม
ครับ
ขอนแก่นอยุธยา
อืม
อ่ามีมีที่เซ็นทรัลพระรามสอง
ครับ
ค่ะ
มีที่นี่แล้วก็มีอีกสามที่ครับ
อืม
ครับของของเดือนนี้นะครับ
เยอะมาก
ของเดือนนี้นั่นหมายความว่าเมื่อวานก่อนเฮียบอลมานี่นี่เดินเดินสายไปแล้วนะฮะ
ของเดือนนี้ ของเดือนนี้ ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับ
คือคือไปทั่วเลย
ใช่ครับปีหน้าจะหนักกว่านี้ครับปีหน้าจะสนุกกว่านี้ครั้บ
เยี่ นั่นโอ ปีหน้าปีหน้าเราคงได้โอกาสจากเฮียบอลนะครับตามเฮียบอลไปสนุกสนานตามบูธต่างจังหวัดบ้างนะฮะ
<laughs> ปีหน้าก็ปีนี้นึกว่าหกสิบตอนแรกเข้าใจเองว่าหกสิบนะครับจริงๆเห็นเด็กเขากำกำหนดมาเบ็ดเสร็จว่าอ่าสรุปมาเนี่ย
ครับ
ประมาณแปดสิบอีเวนต์
แปดสิบอีเวนต์
อืมแปด
ปีหน้าทะลุร้อยแน่นอนครับ
โอ้ยแม่เจ้า dealer ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเป็น partner กันเท่าไหร่แล้วครับ
partner กันก็ประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยครับ
อู้
โห
ครับผม
สามร้อยกับสี่ร้อยหมายความว่าทุกจังหวัดต้องมี
เยอะมาก จังหวัด
ใช่ครับใช่
จังหวัดใหญ่ๆต้องมี
ใหญ่ๆมีแน่นอนครับมีแน่นอน
แน่ๆนะเพราะว่าจำได้ว่าเพชรบูรณ์มีสุโขทัยพิษณุโลกมีเพราะว่าเป็นแฟนรายการแล้วเอามาโพสให้เราด้วย
ครับ อ๋อครับผมขอบคุณ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคงตามเฮียบอลไปแต่ตอนนี้เนี่ยวันนี้มีพริตตี้กี่คนครับ
<laughs> พริตตี้วันนี้เหลือสองคนครับ
เหลือสองคน
เมื่อวานเมื่อวานห้าคนครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เมื่อวานเขามีอืมคอสเพลย์
เขามีมีปาร์ตี้นิดหน่อยครับมีปาร์ตี้นิดหน่อยนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ปาร์ตี้นิดนึง
นิดหนึ่งเพราะว่าหนาวมากหนาวมาก
ครับ หนาวมาก
กลางคืนน้องพิตตี้ใส่ชุดคอสเพลย์เสร็จแล้วใส่ชุดคลุมต่ออีกที
ใช่ครับผมไม่ไหวจริงครับหนาวจริงแต่อากาศดีมากนะครับปีนี้ถือว่างานที่บางแสนนี่อากาศดีมากปีแล้วนี่ร้อนแบบ
ร้อนนรกเลย
ร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อนมาก
ปีแล้วเมย์มายืนใช่ไหม
ร้อนมากร้อนแบบ
ร้อนแบบ
จะตายอะ
ปีนี้พอไม่มีแดดนี่สบายแล้วลมเย็นๆสบายๆผมว่าปีหน้าน่าจะดีกว่านี้อีกนะครับ
อืม เมื่อเช้าขับรถออกมาจากกรุงเทพครับสิบแปดองศาเธอถึงนี่ก็ตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะยี่สิบนิดๆนะครับ
อือหือ แต่หนูเขาบอกที่นี่จะหนาวกว่าที่กรุงเทพนะอากาศจะ
ใช่
อ๋อ
ตอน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 กลางคืนครับอากาศดีมาก
เย็นกว่า ใช่ไหมตอนกลางคืน
ลมพัดขนาดนี้ไม่หนาวก็แปลกแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับว่าน้องพิตตี้เขาไปเขาทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับแน่นอนพิตตี้เฮียบอลทุกคนจัดหนักทุกคน
<laughs>
อะไรอะไรหนัก
ตลอด หนักหน้าหนักตลอดล้อเบาแต่พิตตี้หนัก
อ่าชุดชุดวันนี้ soft ๆครับชุดวันนี้ soft ๆถ้ามาเมื่อวานนี้จะแบบสุดๆครับ
อ๋อซอฟซอฟซอฟ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอภาพนิ่งเดี๋ยวผมขอภาพนิ่งเฮียบอลเราจะได้รู้ว่าว่าอ๋อเมื่อวานเขาเป็นอย่างนั้นนะโอเคขอบคุณครับเฮียบอลครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Twisted Dre.